น่าจะเจออีกแล้วทุกคน แต่จักพี่เลยนะ แล่นนี่เฮาโกนนี่ทุกคน นะ โกนมันมุงนี้ไปนี่ซินะ เดี๋ยวสิอูดเอา แล่นนะ คือ <laughs> ดำคือลืออยู่ค่อยอูดเอานะ อูดแล้วมันไม่ได้โตนเลย ทักทายสบายดีและกะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและกะรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องของบ่าวเพชร มื้อนี้กะสิอ้อไปหาอยู่หากินกะไปกันตอนเที่ยงมื้อนี้เป็นแนวเลิกกะติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเลยไปลุยบัดนี้ มาเฮาแล่นทุกคน เมื่อกี้ที่ค่อยเห็นแล่น ขึ้นไม้นี่นะ แล่นตัวเยอะเลย แต่มันใต้ฮอตเทิงพุ่นละ ไม่ซี่ แล่นตัวแรกกะพอแต่ได้เห็นทุกคน แต่บิได้นะ เดี๋ยวลุ้นไปต่ออีกว่ามันสิได้หรือไม่ได้ สารนี่มีแต่โจโจโจทั้งหมดเลยได้ เอาไปแกงแซ่บได้สารก็ได้ แต่เราไม่ได้ถือ วิธีเอาสารก็ได้ ดึงประมาณสามยอดแล้วก็หัก หลายป่าสารแถวนี้เพราะว่ามันอยู่กลางดงใหญ่เลย โอ้ เกลียวสัมพีเลยอีก มันฮ้อนแห้งมื้อนี้นะ แล่นก็หากะเห็นตัวเดียวหาไม่ได้ซ้ำ ทั้งกินทั้งแม่ แต่ละตัว น่าจะเจออีกแล้วทุกคน แต่จักพี่เลยนะ แล่นขึ้นไม้ทุกคนนะ ห้อยยิกมันนะฮอดพีเลย พอดีว่าค่อยจะขึ้นเบิ่งนะอีกหน่อยนึงก็ฮอดปลายแล้วละ บางทีมันอาจจะมีโกน แล่นนี่เฮาโกนนี่ทุกคน นะ โกนมันมุงนี้ไปนี่ซินะ เดี๋ยวสิอูดเอา นะทุกคน แล่นนะ คือ <laughs> ดำคือลืออยู่ค่อยอูดเอานะ อูดแล้วมันไม่ได้โตนเลย มันตกลงมานี่คลึกคึกคักลงมา แลนกะสรุปก็ได้นะนั่น กี่แล้วล่ะ เดี๋ยวบันนี้กาสิได้หากินข้าวก่อนเพราะว่าเฮามากินข้าวหน้ามันเนี่ยถือข้าวมากินพร้อม กะเมื่อไปละอันนี้เป็นแล่นตัวที่สองตัวที่สองจังได้ตัวที่หนึ่งน่ะมีได้ มันขึ้นไม้ใหญ่ก็ละขึ้นนำไม่ได้ ทุกคน บงทั้งหมดอันนี้เห็นลงจับนี่โอ้อันตรายเลย แล่นก็สบายขนาดจี้ลงมาตะโกงไม้พูดเลย เอากาสิได้เฮ็ดยูเอสกินนะ กินแล่นนี่ละ เพราะว่ามากินข้าวหน้า ทางทีมงานเขาก็จะไปทั้งเล่อเลยทางเบาคอนวันก็ได้ แยกทางเดียวแล้วก็ไปทั้งเพื่อทั้งมัน อยู่แคมป์โห้ยผู้ดีเลยแล่นลงกินน้ำ
ห่างมันก็ตัดนี่ปีนึง นี่
เออบอนก็สำบายเอามือเป็นต้อนแล้วนะ ได้อยู่ว่าไหม
ได้ ข้าคือผ้าทางปลายได้
หลงอยู่เนาะ เออเอ็มันปีนง่ายอยู่แบบนี้
เบอร์มันก็นอนล้นล้นไฟน้ำมัดนั่นนี่
ได้อีกว่า
สบายอือ นี่นะ
ไว้ลองมันจะเธอแต่ก่อนนะ
มีแต่นี้นะอยู่คือมีแต่นี้มัด
อืม กับ ปีสำลากับกกอันนั้นก็ได้คือว่าได้บ่
ตะกู
กกพี่เลยวะ คือกกนกคา ได้บ่
ได้
คือว่าเคยเอ็ดอยู่นะ ไม่ได้ผ่าเลยเนาะ อยู่แล้วว่าได้ผ่าก็ อันนี้ เบอร์ดอกจะโคบนะเนี่ย ดอกจะโคบก็อ้อได้ทุกคน มันก็สิอ้ออยู่ประมาณนี้แหละ เบอร์มันก็กินได้ ดอกมันก็กินได้ มาดอกจะโกบเนาะเริ่มอ้อแล้ว
อืม นี่มาอันนี้
อันนี้ มาดอกจะโกบนะ หากก็เริ่มอ้อ
ฝนจะได้โต๊ะฝนลงน้ำมัน
ฝนตกดำห้าเห็นฝนตกหลายๆห้านี่อ้อหลายดอกจะกบนะ เอาไปกินกับแก้วทุกคนเสื้อแกงแล่นก็แซ่บได้อันนี้นะ ปิ้งเครื่องทองมาอันนี้นะ ปิ้งตับกับปิ้งบีเสื้อแจ้ว พวกมาไข่หลังพี่เหลือนี่แหละกับหางมัน เริ่มเยอะเข้าแล้วซ้ำ ที่แรกว่าสิไปได้เพื่อแล้วได้เมยตะไปเลยแต่ก็ยังโชคดีอยู่ยังได้แล่น เดี๋ยวลุ้นเบื้องต่อไปเลยว่ามันสิได้หรือไม่ได้หลังจากกินข้าวอิ่มนี่นะ เพราะว่าตอนแรกนี่แล่นมักลง บีแลนเสื้อแจ้ว คักได้เนาะ มีใบดอกจะโกบแล้วก็ดอกจะโกบ มาทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้ กินข้าวป่ากินข้าวอยู่กลางห้วย กินกับนายพราน
ธรรมชาติ ธรรมชาติว่าต้องกินมันเลย
อืม
ไม่รุ่ม
รุ่นนี้เนาะ โอ้แซ่บเลย แซ่บแล้วหมดไปเนาะ ไปเรื่อย ไปเมืองของมักเบิ่ง แบบธรรมชาติของมักเบิ่ง
เขาก็อยู่ในเมืองเห็นเนาะ
เขาอยู่เมืองแล้ว พวกเบิ่ง
พวกมันเนาะในเมืองในเมือง
แม่นละ
มันเจียวคักอุ้ย
ดอกจะโกบ อืมกินดิบก็แซ่บได้ดอกดอกจะโกบได้ บัดนี้เราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มมานะ สิได้เดินทางไปต่ออีกบัดนี้ไปลุ้นไปต่ออีกเลย ฮะ
มาข้างเขาอยู่ไอ้งามเลย มาคุณ
น้ำไหลเนาะ ยามนี้น้ำมีไหล
วันคนนี้ยังคำเนี่ย
ตัวนี้จากพิเลอ ตอดนะ มันยางสาวกับหมูตัวนี้นะ เฮาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวลุ้นไปเบิ้งนำกันแล้ว กกต่ำๆไหมนะ หาจักมีหรือไม่มีแล้ว เออทุกคนนะ แลดนะเห็นแล้ว โอ้ เรียบร้อยตัวนี้ก็ทุกคน คือเมื่อกี้นี่กะ มันโตลงมาแล้วก็มาไล่ครบเอานะ สิได้ไปต่ออีกบัดนี้ไปลุ้นไปเบิ้งก็ได้แล่นสองโต เมื่อกี้นี่ก็กำลังเลยโตลงมาแล้วก็จะขึ้นกงไม้ใหญ่นี่ มาจ้องท่าน เออนกเป่าทุกคน หาไปเห็นมาเห็นก้อน นะ ได้นกเป่าอีกตัวหนึ่ง ขึ้นสูงแท้ เดี๋ยววันนี้กะสิได้เลาะมาเซอร์บอลละ เพราะว่านี้กะค้ำเลย สรุปแล้วกะ ได้แล่นสองโตแล้วกะนกเป้าตัวหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อลุ้นเบิ่งทีมงานห้าวสิมานหรือมิมาน ทางบ่าวคอนวันเพราะว่า เพิ่นไปได้มานำแต่คอยได้ บัดนี้เฮากะเฮามาฮอตบอลแล้วได้ ทางทีมงานก็มาละ ได้ก็ได้ตัวหนึง ฮะ สองโตก็ได้ก็ได้ <laughs> นะ อันนี้ก็ได้นะ แล้วก็ได้แล่นตัวหนึง นกเป่าเราหดแล้วล่ะ ตัวหนึง แล้วก็
ตัวใหญ่อย่างนั้นเดียวนะ
ตัวนั้น ตัวนี้นี่ อยู่ ห่อแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าจี้แล้วนะ จี้อยู่ตะโกนพูเลยได้แล่นผู้ดีสองโตมาเนี่ย มื้อนี้นี่ทางเข้าทางพี่เลกะทางทีมงานเขาเป็นผู้หนึ่งนะ ทางเบาคอนวันเพราะว่า เพิ่นมาฮอดกอด
ลง
หลงเดียวไปน้ำเดียวอยู่ไปนะ หาใครได้แต่มีหลงป่าเนาะ
อืม
ฮอดบอนจับเจอ เพิ่นก็ได้กระไนตัวหนึงได้ มาฮอดบอนแล้วก็ได้ คอยกะ ได้แลดสองโต ตัวหนึงนี่จี้ลงมาแต่กงไม้เลย อูดแล้วก็ตกลงมาจี้แล้วเลย อีตัวหนึงนี่ ตกลงมาแล้วก็ มันแลนจะขึ้นไม้ใหญ่มันพิตายนะ พอดีมาพาเดียวหุ้มเซอร์ นกเป่านี่ก็ ยิงทอเลอร์บาดจังได้นะ มันอยู่สูงนะ จากสีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยเลยแล้วตอนแรกๆนี่ก็ แค่นี้ก็สิปิ้งสำลาไว้โตที่จี้มาตา พุละตาบอนทำไปหาพุททุกคน สูงใช่ปะ แหลนกะปิ้งแล้วนะ แล้วไปตัวหนึง อย่างตัวหนึงทะเลจ้ากับกระไน กับ นกเป้า
ไม่เยอะเอ็ดสัปนั้นเรา
ของกินกับพร้อมแกงแล่นทุกคนกับนกเป้า นะตัวนี้กับปิ้งสำลาไว้ มาบัดนี้กินข้าวกินน้ำน้ำเดียว
เอาก้อนแล้วบ่ ดีไหม ครับตรงนั้นดีไหม
เออ
ดีแล่นนะ
คุยมาคมกัน
มันจะกลมแห้งได้ไหม
หืม
มันจะกลมแห้งนะ
บดีป่ะ
เห็นเนาะ
เชื่อครึ่งนึงเนี่ย ภายนั้นไม่เชื่อเชื่อภายนี้
มันไม่ได้คมไม่นำลายจำนี้มีคือได้นอนชื่นน้อยๆได้ แก้มมันนี้ยังคมพอดีของมัน
แซ่บขนาดเลย
นะบนมันเตะเลย
หน้าเนี่ยเบิกเงา
กินข้าวกินน้ำและอิ่มแล้วกะสิได้หาอยู่หานอนนะ วันนี้ไปหาอยู่หากินก็ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวถ้าลุ้นในคลิปหน้าหรือว่ามื้อหน้าพุ่นละ ว่าไปหาอยู่หากินมันสิหมานหรือไม่หมานทั้งในพานใหญ่กะมาเที่ยวนี้นี่ พามามานำกะไปได้ไปหาเลาะเบิ่งหมูเลยได้ปกตินี่เพิ่นนี่ไปเซาะหาหมู ซ้ำนกซ้ำผีเหลือนี่แล้วแล้วไปได้กินว่ะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอทายให้ทุกท่านเบิ่งซ้ำนี้เลย ขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่ติดตามและก็รับชม